มันจะแยกออกจากกันจั่งซี้แกะออกจากกันได้เลย ค่ะ มันก็จะเป็นหน้าใครหน้ามันนะคะทุกคน คือแบบง่ายมากนะคะทุกคนค่ะ วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า เจอกับวราพรอีกแล้ววันนี้ <laughs> อยู่ในครัวเล็กๆเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ ห้องครัวที่แบบเล็กๆกระทัดรัดนั่นแหละ <laughs> เนาะก็พาทุกคนมาเข้าครัวอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ก็ จะมาเฮ็ดขนมค่ะทุกคนค่ะ ก็จะมาวราพรก็จะมาเฮ็ดขนม ที่บ้านเฮาเอิ้นว่าวุ้นเนาะ เฮามาลองเฮ็ดวุ้นนำกันค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าที่จริงแล้วหลายๆคนก็จะมักบอกว่า วุ้นน่ะ เฮ็ดง่ายๆ <laughs> ว่าซั่นว่า แต่สำหรับวราพรน่ะ มันบ่ง่ายค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าบางเที่ยเฮ็ดน่ะ วุ้นน่ะบางเทื่อเฮาเฮ็ดไปมันก็จะแข็งเกิน บางเทื่อก็เหลวเกินอิหยังประมาณเนี่ย แต่ส่วนสีน่ะจะได้สีแบบเป๊ะเวอร์นั่นก็บ่รู้ก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่น้อยหรือใส่หลายเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าสำหรับวราพรแล้วเฮ็ดวุ้นก็เป็น ขนมชนิดหนึ่งที่เฮ็ดยากแต่มื้อนี้วราพรก็จะเฮ็ดวุ้นแบบ วุ้นที่เราซื้อวุ้นแบบผงสำเร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ ซื้อผงสำเร็จแล้วมาเฮ็ดเนาะเพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อน คนรุ่นก่อนก็จะเฮ็ดวุ้นแบบ ซื้อวุ้นมาแล้วเราก็ มาแช่น้ำแล้วก็ ให้มันอ่อนแล้วค่อยไปต้มให้มันเปื่อยให้วุ้นมันละลายค่อยมาเฮ็ดเป็นวุ้นได้ค่ะทุกคนค่ะอันนั้นคือซื้อเส้นวุ้นเส้นมาต้มเอาเนาะแต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีวุ้นผงให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าวุ้นผงที่เราซื้อมาน่ะ ก็บ่แม่นว่า <laughs> จะเฮ็ดได้แบบเป๊ะเด้ทุกคนค่ะคือมันเป็นอิหยังที่แบบ ยากยากคือกันสำหรับวราพรคือ เวลาเฮ็ดขนมก็ต้องใจเย็นๆเนาะ คือเราต้องใส่ใจลงไปเยอะๆแล้วก็ใจเย็นแล้วก็บ่ต้องรีบร้อน เฮามาเฮ็ดนำกันค่ะทุกคนค่ะคือ เว้าหลายแล้ว <laughs> เนาะก็อยากทักทายทุกคนเนาะค่ะเนาะ ก็ มาเริ่มลงมือเฮ็ดนำกันเลยเนาะมื้อนี้เรามาลองเฮ็ดวุ้นกะทิกันค่ะทุกคนค่ะไปลงมือกันเลยค่ะ วราพรเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ส่วนประกอบที่จะเฮ็ดวุ้นก็จะมี วุ้นเนาะวุ้นผงวราพรแยกไว้แล้วสองส่วนค่ะ คือจะเฮ็ดส่วนหนึ่งเป็นคือหน้ากะทิเลยจ้ะทุกคนค่ะวราพรจะเฮ็ดอยู่ในปริมาณ น้ำ1ลิตรค่ะทุกคน คือเราใส่น้ำแค่1ลิตรเนาะ ทีนี้วุ้นวราพรแยกไว้มันก็จะประมาณ ใส่ช้อนแบบนี้คือของวราพรนี้จะมีช้อนพวกช้อนโต๊ะนะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ มีแบบนี้ค่ะ วราพรก็จะใส่ วุ้น ตวงไว้แล้วก็คือ สองช้อนกาแฟ ครึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งนี่ค่ะ อันนี้ไหนละครึ่งอันครึ่งนี่ค่ะ นี่อันนี้เป็นครึ่งนะครึ่งช้อนกาแฟนี่นะ ไอ้ ที่แยกไว้นี่คือสองช้อนกาแฟครึ่งค่ะทุกคนค่ะ แล้วที่นี่ก็จะมีเกลือ มีน้ำตาลก็จะใส่น้ำตาล ปริมาณทั้งหมด200กรัมก็คือ ถ้วยละ100แล้วนะวราพรใส่ไว้แล้ว ส่วนน้ำทั้งหมดก็ปริมาณ1ลิตร ทีนี้ <coughs> วราพรจะเฮ็ดเป็นสองเป็นหน้ากะทิก็เลยเอาแบบ ส่วนหนึ่งเอาแค่ครึ่งลิตรก็คือ500มิลลิลิตร กะทิอีก500มิลลิลิตรค่ะ นี่ก็อีกส่วนหน้านี้เนาะก็จะมีแค่ลูกตะกร้อนี้ไว้ตีค่ะทุกคนค่ะ ก็นั่นแหละจ้ะ ก็ ส่วนน้ำในนี่เวลาพรเอาน้ำ กลิ่นมะลิ หยอดลงไปแล้วค่ะทุกคน ตามความชอบของแต่ละคนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะทุกคนค่ะ ไป ขั้นตอนแรกเวลาพรก็จะคนวุ้นที่เป็นน้ำก่อนเนาะ ก็เอา ผงวุ้นใส่น้ำ คือง่ายค่ะทุกคน จะตีให้มันละลายแค่นั้น ตีให้มันละลายแล้วเราก็ เปิดไฟค่ะทุกคน เราใส่ไฟปานกลางแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะร้อน แล้วเราค่อยใส่น้ำตาลลงไปค่ะทุกคน น้ำเริ่มร้อนแล้วค่ะทุกคน ทีนี้เราก็ใส่น้ำตาลค่ะ เทน้ำตาลใส่เลยจ้ะ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็คนต่อจนกว่ามันจะร้อนอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยปิดไฟค่ะ พอหม้อมันเริ่มเดือดก็ผ่อนไฟลงให้มัน ไฟอ่อนก่อนคนไปเรื่อยๆจนกว่า ประมาณ1นาทีนั่นแหละทุกคน ทีนี้ก็ครบ1นาทีแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็แค่เอามาตักใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะทุกคนค่ะ อยู่ในเนี่ยมันมีไอ้ฟอง ทุกคนค่ะ ฟองอากาศก็ตักออกเลยจ้ะ บ่ต้องเอาใส่เต็มนะทุกคนนะ เอาเหลือไว้ใส่หน้ากะทิด้วยค่ะ ก็เป็นอันว่าวราพรหยอดลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนเนาะ ค่อยมา หยอดหน้ากะทิ อีกรอบหนึ่งค่ะ ที่นี่เรามาเริ่มขั้นตอนที่2ค่ะพี่น้องจ้า ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือ ใส่กะทิลงไปในหม้อนะ เอาผงวุ้นเทใส่เลยค่ะ แล้วก็ ตีให้ผงวุ้นละลาย อย่าลืมใส่เกลือนะทุกคน แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นกะทิเราต้องใส่เกลือนะ ตีผงวุ้นละลายเขากับ เปิดไฟ ปานกลางแล้วก็คนไปจนกว่า น้ำมันจะ ร้อนค่ะทุกคนค่ะ แล้วค่อยใส่น้ำตาลค่ะ กะทิเริ่มร้อนแล้วค่ะทุกคน ทีนี้เราก็ ใส่น้ำตาลกันจ้า เพื่อที่ นี้ก็คนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ รอให้มัน เดือดอีกที หรือว่าให้มันร้อนอีกทีแล้วเราค่อยปิดไฟค่ะ อันนี้เราต้องคอยคนตลอดนะทุกคนค่ะ เพราะว่า ถ้าบ่งั้นกะทิมันจะแตกมันก็จะเป็นเม็ดๆค่ะ เพื่อที่จะบ่ให้มันเป็นเม็ด เราก็ต้องคนตลอด แล้วก็ ผ่อนไฟลงค่ะทีนี้ เพื่อที่จะบ่ให้มันร้อนแล้วก็เดือดแบบบุ๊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 บมาทุกคนค่ะ หม้อเริ่มร้อนมาอีกรอบแล้วก็เป็นนั้นว่าโอเคค่ะทุกคนก็ ปิดไฟค่ะ เพราะว่าน้ำตาลมันละลายแล้วค่ะ ตอนนี้มันกำลังร้อนอยู่ วราพรก็สิรอจักหน่อยหนึ่ง ให้มันอุ่นก่อนค่ะทุกคนค่ะ ค่อยจะเอาไปเทใส่วุ้นที่เราเทไว้ ถ้าบ่งั้นมันสิ ถ้าน้ำมันร้อนเกินไป เราเทลงไป วุ้นที่เทไว้น่ะ มันจะแตกค่ะ ต้องรอให้มันเย็นลงอีกนิดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ วุ้นที่วราพรเทไว้ก็เริ่มแข็งโตขึ้นแล้วค่ะทุกคนค่ะ ที่นี่ก็จะเอาส่วนที่เป็นหน้ากะทินะมาใส่ค่ะ ก็เป็นนั้นว่าเทหน้าที่สองคือหน้ากะทิลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอให้มันเย็นแล้วค่อยมาดูกันอีกทีเนาะทุกคนเนาะ อันส่วนนั้นที่มันเป็นฟองเขาก็ไล่มันออกค่ะ ไล่ฟองอากาศออกนะ เดี๋ยว วราพรจะให้ทุกคนเบิ่งที่ใส่ถ้วยใสๆไว้ค่ะทุกคนค่ะ คือถ้วยแก้วเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าใครหน้ามันนี่ค่ะนะ เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนค่ะ ถึงเวลาแกะวุ้นที่วราพรเฮ็ดไว้แล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเนาะว่ามันจะเป็นจั่งใดทุกคน เดี๋ยวนะ อุ้ย นี่แข็งแป๊กเลย เอ้า <laughs> มันลื่นไปแล้วเนอะ ขออนุญาตใช้มือจับ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> อุ้ย น่ารักมากเลย อันนี้เป็นรูปหัวใจนะ <laughs> ทีนี้เอาฟิล์มนี้ใส่ อยากให้เพื่อนๆเบิ่งน้ำนี่ค่ะ มันก็จะเป็นใสแบบนี้นะ ก็ออกแล้วออกแล้ว <laughs> ออกแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ คว่ำไปแล้ว นี่จ้ะพี่น้องจ๋า วราพรก็แกะวุ้นออกมาจาก ฟิล์มเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ มันก็จะเป็นชั้นอย่างนี้เนาะ นี่ค่ะทุกคน ก็ เอาออกมาเรียบร้อยแล้ว นะทุกคนนะ ทีนี้มันแกะออกจากกันได้นะทุกคนเนี่ย อย่างเงี้ย เห็นว่าจะ ออกจากกันได้เลย มันก็จะเป็น สั้น อันสีขาว ที่เป็นกะทิใช่ไหม กับอันที่เป็นสีขาวๆเฉยๆนี่ค่ะ คือ ความอร่อย ความหวานโอเค น่ากินมากค่ะทุกคนค่ะ ก็ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลองไปเฮ็ดกินเบิ่งก็ลองได้เลยจ้ะ เดี๋ยววราพรจะจดสูตรไว้ในคลิปวิดีโอให้เนาะ แต่ที่สำคัญคือ ถ้าเราอยากให้มันเป็นชั้นแล้วแยกออกจากกันได้ก็คือ ต้องรอให้ชั้นที่หนึ่ง มันเย็นก่อนแข็งโตแล้ว ค่อยเทอันที่เป็นกะทิลงไป เป็นชั้นที่สองจ้ะ มันก็จะสามารถเฮ็ดให้เรานี่แกะออกจากกันได้ นี่ค่ะ เนี่ย วราพรอย่างเงี้ย นี่ มันจะเงียออกจากกันจังซี่ แกะออกจากกันได้เลย ค่ะ มันก็จะเป็นหน้าใครหน้ามันนะคะทุกคน คือแบบง่ายมากค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอให้เด้อจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าทุกคนค่ะ คือรอให้ชั้นนี้มันเย็นแข็งแล้วค่อยเท อันที่เป็นกะทิลงไป คือความอร่อยนี่บอกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ นุ่ม นี่ โอเคค่ะ ชิมแล้ว กินแล้ว ป่ะ